หวัดดี เจอกันอีกแล้ว พร้อมจะดูโชว์วันนี้หรือยัง เราจะมาทำ ชาเลนจ์สาวผู้ดีกับสาวยากจน อย่ามัวรอช้าไปดูกันเลย เพื่อนๆ ดูห้องของฉันสิ รกชะมัดเลยอ่ะ ฉันอยากได้แม่บ้านจังเลยนะ เธอนี่รวยจริงๆเลยนะเอมมี่ กำลังหาแม่บ้านพอดีเลย ขอบคุณที่มาช่วยทำความสะอาดนะ หอ ของสวยๆงามๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ ว้าวแจ๋วเลย มีทั้งเงินแล้วก็เครื่องเพชร เจ้าของจะต้องรวยมากแน่ๆเลยอ่ะ เริ่มทำงานดีกว่าเรา เธอจะทำอะไรนะ เฮ้ย ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอทำความสะอาดเป็นด้วย งานจิบจิบขอแค่มีเครื่องดูดฝุ่นก็พอละ เงินเต็มไปหมดเลย เครื่องนี้มันสุดยอดจริงๆอะเยี่ยมมาก มาลุยกันต่อเลยฮะเดี๋ยว นี่เธอดูดเครื่องประดับไปด้วยเหรอเนี่ย ย้ายมาที่ผนังต่อดีกว่า <laughs> ไอเดียแจ๋วเลยนะ ใช้เสื้อแทนถุงขยะเหรอ ชุดนี้ปังมากเวอร์ต้องซ่อนไว้ในกางเกงซะละ จริงด้วยเกือบลืมบนผนังเนี่ยเธอนี่ตั้งใจทำงานซะจริงๆเลยนะ <laughs> ว้าว เกือบลืมของในเครื่องดูดฝุ่นซะแล้ว อันนี้ป่ะเพื่อนๆ เฮ้นี่มาของฉันนะ อ๋อ นี่สำหรับเธอ เฮ้ยเศร้าเลยเอมมี่ หวัดดีว้าว แมรี่ทำอะไรกันอยู่อะอาหารน่ากินมากฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เรื่องจริงนะ เอาไงง่ายหวัดดีเหมาหมดนี่เลยค่ะ นี่เงินไม่ต้องทอนนะ ฉันซื้อของมาฝากจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากนะเพื่อนรัก พิซซ่า อร่อย อาหารนี่อร่อยทุกอย่างเลยอะ ไงขอซื้อของหน่อยนะคะ ซื้อได้แค่ของในขวดโหลนี่แหละอ๋อระวังหน่อยสิ ฉันชอบหมาฝรั่ง กินแล้วนะ ฮะแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทำไมเครื่องหมาฝรั่งมันสั่นแรงขนาดเนี้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ตายแล้วหาอะไรมารองเร็วสาวๆหมาฝรั่งไหลออกมาเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยไปเก็บดีกว่าเราเดี๋ยวฉันอุตส่าห์ซื้อเบอร์เกอร์มาให้นะโทษทีนะขอกินขนมก่อน ไปกันเถอะระวังโอ้ยลืมไปแล้วโอ้ยเจ็บอ่ะโอเคหรือเปล่าพวกเธอ พวกเธอน่าจะกินของที่ฉันซื้อมาตั้งแต่แรก เฮ้ยแล้วใครจะเก็บกวาดกันล่ะทีเนี้ย สวัสดีสาวๆยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประมูลนะครับสวัสดีงานสวัสดีน่าสนุกเราไม่ไหวแล้วไม่เคยเห็นเค้กที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อนเลย เริ่มได้ฉันให้$1ค่ะ ฉันได้$5มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ9 ดอลค่ะ9 ดอล ฉันได้100ไปเลย <gasps> ผู้ชนะก็คือ1 2 3เอมี่ครับเย้ <laughs> นี่ค่ะเค้กของคุณนะ ไม่เป็นไรนะเอลซ่าอย่าเศร้าไปเลยอะ ว้าวคัพเค้กนั้นแพงมากเลยอะดูเหมือนว่าทั้งสองอยากจะได้เอามากๆเอลซ่าให้ได้$9ฝั่งเอมี่ให้100 ดอลนะฮะ1 2 3เอมี่ชนะอีกแล้ว เป็นของฉันแล้ว มาดูอีกชิ้นกันเลยครับ ขนมไข่วิเศษ มาเริ่มประมูลกันได้เลย1 ดอลค่ะ1 ดอลไม่มีใครสนใจแล้วใช่ไหมครับ1 2 3เย้ ฉันชนะฉันชอบขนมนี้มากเลย เปิดเลยดีกว่า ฮะ เซอร์ไพรส์เหรอคุณชนะแล้ว เย้ แต่การนี้ใหญ่จังเลยอะเฮ้ยทำไมฉันถึงไม่ประมูลนะ โชคดีจังเลยขนมเต็มไปหมดเลยแจ็คพอตแตกแล้ว ใช้เงินได้คุ้มจริงๆอะ ลาก่อนสวัสดีครับ เอมี่พาบริการมาดูหนังด้วยเหรอเนี่ย แหลมเลยมีทั้งนาโชสแล้วก็โซดาฉันก็มีขนมนะยะว่าแต่จะมีใครรวยไปกว่าฉันไหมเนี่ยหนังน่าสนุกจังเลยนะคุณสวยดังนางฟ้าแป๊บนะเอาเงินมานี่หน่อย ฉันอยากจะซื้อแมคโดนัลด์กับเค้กของคุณอะฮะผมเหรอ <gasps> ไม่อยากจะเชื่อเลยโอเคได้เลยอ๋อ นี่ดูหน้าแฟนนายก่อนสิมาร์ค นี่ครับ ว้าวเหลือเชื่อ นี่มันหนังเวทมนต์ชัดๆเลยอะเค้กก้อนเบ้อเร่อแน่ ฉันชนะขาดเลย <laughs> ฉันรวยแล้วเฮ้ยพอกันเถอะ <laughs> ฉันรวยแล้ว เบอร์เกอร์น่าอร่อยอะมาปาร์ตี้แฮมเบอร์เกอร์กันดีกว่า รับสักชิ้นไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม เอาไม่อะ มานั่งกับฉันด้วยก็ได้นะ กินหน่อยมาไม่อะขอบคุณ โอ้ my god คุณนี่เองอะคุณที่เป็นคนดังใน TikTok ดูสิ <laughs> เอมมี่ดูสนใจขึ้นมาทันที นี่เขาซุบซิบอะไรกันน่ะได้เลยค่ะไงคนหล่อ เขาไม่สนใจเธอเลยอะว้าวแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่ายักษ์ <gasps> จะเยอะกว่าฉันไม่ได้นะอร่อยค่ะ มีเครื่องดื่มยักษ์ด้วยเหรอเนี่ยอ๋อ ขอบคุณนะ ชิมแล้วนะ ฮะแก้วราคา30,000ของฉันดูเล็กไปเลยอะ ของหวานมาแล้ว ช็อกโกแลตแท่งเบลเลอร์นะ เฮ้ยเศร้าเลยฉัน <laughs> happy สุดๆ ไงสาวๆทำอะไรอยู่อ่ะ มือถือฉันเท่จังเลยสั่งอาหารดีกว่าน่าอร่อยไปหมดเลยโอ้แมคโดนัลล์เพียง โทรศัพท์เจ๋งมาก นี่ฉันขอซื้อต่อได้มะ เครื่องนี้ไม่ขาย เงินเนี่ยฉันยกให้หมดเลยนะ โอเคขายก็ได้ รวยแล้วฉัน <laughs> นี่พวกเธอฉันซื้อโทรศัพท์วิเศษมา มาดูกันเลยแจ๋ววิกสีบอลสวยมากอะฉันบอกแล้วว่ามันได้ผลลองอีกทีว้าวสวยแซ่บมาก ลองอีกทีสิ ฮะวิกตัวตลกงั้นเหรอนี่เธอทำบ้าอะไรกันเนี่ยหลอกฉันงั้นเหรอฮะ เอลซ่าถึงตาเธอขี้เรแล้ว <laughs> ฉันสวยดีอะ ขอลองอีกทีหน่อยแล้วกันนะ ชุดนี้สวยกว่าเดิมอีก ไหนลองใหม่ เฮ้ยได้ผลนะนี่มันชุดนักโทษในคุกนี่นะ นั่นไง หยุดเขาถูกจับแล้วไปเข้าคุกเลย เอลซ่า พร้อมแล้ว action ว้าวปังมากเอมมี่ใช้ได้ทุกท่าเลยพ่อสวยมากต้องเพิ่ม makeup หน่อยนะ เรื่องมือหน่อยสิสาวๆ เฮ้เอลซ่ากลับมาทำงานได้แล้ว take 2นั่นอะไรอ่ะ เธอไปทำให้ฉันแก้วหนึ่งสิ โอเค ใช้แขน pose หน่อยสิเธออยู่หน้ากล้องแล้วดูเป็นธรรมชาติมากเลยหุยดูน่ากินจังเลยอ่ะอ๋อเกือบลืมใส่ท็อปปิ้งแน่ และอ้าวขวดนี้มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ นี่เธออย่าบอกนะว่า <laughs> นี่จ้ะน้ำเธอเอ้ยแก้วไหนเนี่ยฉันเอาแก้วนี้ก็แล้วกัน โอ้ไม่ฉันดื่มผิดแก้วแล้ว ว่าแล้วเชียวเธอแอบใส่ยาโรคความอ้วนนี่ใช่ไหมเนี่ยนี่เธอแอบใส่ยาให้ฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ได้ผลหรอกยะ จัดร้านได้สวยมากเลยเทรซี่ หน้าหม่ำไปหมดเลยอ่ะ ฉันเห็นแล้วก็หิวเลยนะเนี่ย ลดราคาซะหน่อย โปรโมชั่นเยี่ยมเลย ฉันจะซื้ออันนี้ค่ะ โอเคหยุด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 เดี๋ยวฉันเขียนชื่อลงใน list ก่อนไหนลองบอกชื่อพวกเธอมาสิ เอมมี่สุดรวยเอลซ่า โอเคเดี๋ยวเราจะหมุนอันนี้แล้วก็จั่วเบอร์นะ ชื่อฉันชื่อฉันชื่อฉันขอให้เป็นฉันทีเถอะหมายเลขเอมมี่เป็นผู้ชนะ เสียใจด้วยนะจ๊ะ <laughs> เออเลอร์เอ้ย error อีกแล้วเสียใจด้วยนะบัตรรูดไม่ได้ฮะแต่ว่าฉันมีเงินตั้ง100,000เชียวนะ <laughs> ฉันมี5 ดอลน่ะ โอเคเอาไปได้เลยค่ะ เย้ชนะ <laughs> เสียใจด้วยนะอีช่างเถอะรอบเนี้ยเอลซ่าชนะเย้ <laughs> สนุกกันไหมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ด้วยนะที่สำคัญกด Subscribe ช่องของเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอของเราไงแล้วเจอกันใหม่นะ <laughs>